สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Smart Tube ลงบนในส่วนของตัว Mi Stick นั่นเองนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกสอบถามผมเข้ามานะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำในส่วนตัววิธีการลงแอป Smart Tube หรือว่าแอปดู YouTube โดยที่ไม่มีโฆษณานะครับลงบนในส่วนตัวกล่อง Android TV หรือว่าในส่วนของตัวเครื่อง Android TV หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น Mi Box S นะครับแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกสอบถามเข้ามานะครับว่าเขาใช้ในส่วนของตัว Mi Stick เนี่ยมันไม่มีช่อง USB เหมือนในส่วนของตัวกล่องที่เป็น True ID Box หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Mi Box S เนี่ยตัวนี้จะสามารถที่จะใช้งานได้ไหมนะครับผมก็บอกว่าสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าเขาทำไม่เป็นผมก็เลยมาทำคลิปสอนนั่นเองนะครับโดยวิธีการแรกก่อนเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัว Mi Box S นะครับหน้านี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับใช้อยู่นะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ในหน้าของตัว Play Store นะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเข้าไปที่ Play Store นะฮะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับมาที่คำว่าหมวดหมู่ของแอป ให้เราเลื่อนไปที่คำว่าเครื่องมือนะครับหลังจากนั้นแตะตกลงเข้าไปนะครับเมื่อแตะตกลงเข้าไปเสร็จเลื่อนมาที่แอปที่เป็นในส่วนตัวเขียนว่าดาวน์โหลดแล้วมีลูกศรขาวๆลงมาตัวนี้นะครับให้เราทำการติดตั้งในส่วนตัวแอปพลิเคชันดาวน์โหลดลงไปนะครับกดติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้ผมแชร์ hotspot จากสมาร์ทโฟนนะฮะมันก็เลยจะช้านิดหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าที่บ้านท่านมี Wi-Fi แรงๆนะครับก็ใช้เวลาการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไม่นานมากนักนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เขากำลังติดตั้งแล้วนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการ ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ใช้งานเบื้องต้นให้นะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของตัว Android Box อื่นๆนะครับที่มีช่อง USB นะฮะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับลงในส่วนตัว USB ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับเราก็ใช้เป็นในส่วนตัวกล่อง Android TV ตัวอื่นหรือว่าใช้ในส่วนของตัวทีวีที่เป็น Android TV หรือว่า Google TV นะครับก็สามารถที่จะลงไฟล์ใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็นำแฟลชไดรฟ์ไปเสียบที่ทีวีหรือว่ากล่อง Android TV ทำการติดตั้งแอปได้เลยนะครับจะไม่มีขั้นตอนยุ่งยากเหมือนกับ Mi Stick เพราะว่า Mi Stick เนี่ยเขาจะไม่มีช่องในส่วนตัว USB นั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Mi Stick ตัวนี้นะครับมันเป็นในส่วนตัวผลิตภัณฑ์ที่มันราคาประหยัดนะครับแล้วก็ในส่วนตัวแรม ROM แล้วก็ CPU ก็อาจจะไม่ได้แรงมากนักนะครับดังนั้นเนี่ยการติดตั้งจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งโอเคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนตัวแอปเลยเมื่อติดตั้งเสร็จมันจะไปอยู่ไหนนะครับมันก็จะไปอยู่ในหน้าแอปทั้งหมดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผม back กลับมานะครับ ก็จะไปอยู่ในหน้าของแอปตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในหน้านี้นะครับรู้กันอยู่แล้วใครที่ใช้อยู่นะครับเราก็ไปเปิดแอปได้เลยนะครับเมื่อเปิดแอปครั้งแรกนะฮะ เดี๋ยวเปิดแอปขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นให้เราอนุญาตแบบนี้นะครับ กดอนุญาตไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลื่อน ในส่วนของตัวไปที่คำว่า URL ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับนี่พิมพ์ครบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อพิมพ์ครบแล้วนะครับ เรากดถัดไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นเขาจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เรานะครับ เมื่อเขาดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ มันจะเด้งให้เราติดจะเด้งให้ติดตั้งเลยนะครับ เราก็ทำการติดตั้งลงบนในส่วนของตัว Mi Stick ให้เรียบร้อยเลยนะครับแอปตัวนี้มีขนาดประมาณ 17.1 เมกนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนักนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้าติดตั้งให้เราเลยนะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เขาบอกให้เราไปตั้งค่าก่อนนะครับ ถ้าเราโหลด APK มาเนี่ย มันจะต้องไปตั้งค่าก่อนให้ติดตั้งจากแหล่งดาวน์โหลดภายนอกนะครับ เราก็ไปตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักให้ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ กดเปิดเลยนะฮะ หลังจากนั้น back กลับมาเลยนะครับ แล้วก็ back กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้า back กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไฟล์มันหายไปนะครับ ให้เราเลื่อนมาตรงคำว่าไฟล์นะครับ เราแตะเข้าไปนะครับ เราจะเจอไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ เราก็แตะเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทำการติดตั้งแอปตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็กำลังทำการปรับสภาพแวดล้อมของแอปตามที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูที่มุมขวาล่างของจอนะครับ มันจะมีให้เรากดติดตั้ง เราก็กดติดตั้งลงไปนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะเมื่อติดตั้งเสร็จก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสอนขั้นตอนต่อไปว่ามันทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกดเสร็จสิ้นเลยนะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมกลับมาหน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับว่าแอปมันก็อยู่ไหนนะครับ แอปก็จะอยู่ในส่วนตัวหน้าแอปทั้งหมดตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเป็น favorite ได้นะครับ ตัวแอปตัวนี้ชื่อว่า STN Stable นะครับ หรือว่า Smart Tube นั่นเองนะครับ ก็กด ตรงกลางค้างไว้นะครับ แล้วก็เพิ่มไปในส่วนของตัว รายการโปรดนะครับ มันก็จะเด้งไปข้างหน้านั่นเองนะครับ มันก็จะไม่ต้องเข้ามาดูที่แอปทั้งหมดนะครับ เราก็เลื่อนมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ กดเปิดได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะดู YouTube เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ จะดูได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณาด้วย และที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชีตัว Gmail หรือว่า YouTube ที่เรามีอยู่ได้นะครับ ประวัติต่างๆ ว่าจะเป็น Subscribe ประวัติการดูหรือ History เนี่ยก็จะมาหมดเลยนั่นเองนะครับ เนี่ยนี่นะครับมาหมดเลยนะฮะ แต่ที่มันโหลดช้าเพราะว่าเป็นที่ Wi-Fi คราวนี้เรามาดูวิธีการลงชื่อกันนะครับ วิธีการลงชื่อให้เราเลื่อนมาซ้ายสุดเลยนะจนขึ้นหน้านี้นะครับ ตัวนี้เขายังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ก็มีแต่ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็เป็นคำสั่งที่ไม่ยุ่งยากมากนักนะครับ เราเลื่อนมาที่คำว่า setting ก่อนเลยนะครับ ตรง subscribe มีหมดเลยนะฮะ history ก็มีหมด playlist ก็มี ไปที่ตัว setting ตัวนี้นะครับ เลื่อนมาที่ account กดที่ account ลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนมาที่คำว่า sign in หรือว่าลงชื่อเข้าใช้งาน มันจะมี QR code ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราสแกน QR code เลย เอาสมาร์ทโฟนเข้า Line หรือว่าเข้าแอปสแกน QR code ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใช้ iPhone ก็เข้ากล้องได้เลยนะครับ เมื่อเราสแกน QR code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกบัญชีของเราเลยนะครับ ว่าเราจะเอาบัญชีไหนลงชื่อไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะให้เราตัว enter code enter code หรือว่าโค้ดที่ใส่ลงไปคืออะไรนะครับ ก็คือที่อยู่บนหน้าจออย่างตัวนี้ขึ้นว่า CQK ตัวนี้แหละครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยเลยนะฮะ CQK แล้วก็ตามด้วยในส่วนตัว FZ แล้วก็ตามด้วย G แล้วก็ K L P นะครับ หลังจากนั้นกด next หรือว่าถัดไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จมันก็จะขึ้นมาให้เรากด allow หรือว่ากดลงชื่อหรือว่าอนุญาตได้เลยนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เรามาดูว่าบัญชีเราเข้าไปในส่วนของตัวนี้แล้วหรือยังครับ ในตัวแอปพลิเคชันนี้แล้วหรือยังเข้าไปที่ Account อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ในส่วนของตัวคำว่า sign out ก็ได้นะครับ หรือว่าลงชื่อออกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะครับว่า Love Gadget ก็เป็นในส่วนของตัวช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ลงชื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว เพลง playlist กันมาหมดไหมนะครับรอเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับ playlist ของผมมาหมดเลยนะฮะหรือว่าจะเป็น history ประวัติการดูต่างๆนะครับมันก็จะมา มันก็จะลิงก์กันเนี่ยผมดูอะไรก่อนหน้านี้ก็มาหมดเลยนะครับหรือว่าประวัติการ subscribe นะครับหรือว่าในส่วนของการกดติดตามช่องก็มาหมดเลยนะครับหรือว่า channel นะครับหรือว่า channel ก็ช่องของผมก็มาด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าที่มันช้ามันหมุนติ้วอยู่นี่คือการโหลดนั่นเองนะครับ channel ที่ผมกดติดตามไว้นั่นเองนะครับโอเคนะครับคราวนี้มาดูตอนต่อมานะครับขั้นตอนต่อมากรณีที่เราอยากจะ cast ในส่วนตัว YouTube ขึ้นไปนะครับถ้าใช้ในส่วนตัว YouTube แดง หรือว่าในส่วนตัว YouTube แวนได้หมดเลยนะครับหรือว่าใช้ iPhone หรือว่าใช้ Android ได้หมดเช่นกันนะครับก็เข้าไปที่ในส่วนของตัวคำว่า Remote Control ตัวนี้นะครับแตะตกลงเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะเลื่อนลงมาที่คำว่า Add Device กด Add Device เลยนะครับหลังจากนั้นมันจะมีเลขขึ้นมาให้เราเข้าไปที่หน้าในส่วนตัว YouTube นะครับจะเป็นในส่วนตัว YouTube แวนหรือว่า YouTube สีแดงได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวที่มันไม่มีโฆษณามันคือทีวีดังนั้นเนี่ยเวลาลิงก์มาที่ทีวีก็จะไม่มีโฆษณานั่นเองนะครับเราก็เปิด YouTube ขึ้นมาหลังจากนั้นแตะที่สัญลักษณ์ cast บนจอเลยนะครับเลือกคำว่าลิงก์ด้วยรหัสทีวีนะครับแตะเข้าไปแล้วก็ป้อนรหัสตรงนี้ลงไปนะครับมันป้อนครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปเราก็เลือกในส่วนตัวชื่อที่เราเคยทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับเราไม่ต้องทำการใส่เลขบ่อยครั้งให้เสียเวลานั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อใส่เลขเสร็จเรียบร้อยกดลิงก์รอสักครู่หนึ่งเขาจะเชื่อมต่อไปนะครับตัวสัญลักษณ์ cast เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับผมจะทำการเลื่อนดูในส่วนตัวช่องนะดูในส่วนคลิปต่างๆผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับโดยที่ผมไม่ได้ใช้รีโมทนะครับตอนนี้เขากำลังทำการ sync ข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมลองเลือกสักอันหนึ่งเลยกันดีกว่านะครับผมกด play นะครับเป็นคลิปของแบร์ไตนะครับ อินเทอร์เน็ตมันไม่ไปนะครับหมุนติ้วเลยนะครับอ่ะโอเคมาเรียบร้อยแล้วครับ
แท้จริงนะครับ
เดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับเป็นอันอื่นบ้างนะครับ
ทีวี
เป็นการรีวิว Vision S นะครับกด Play
แถมยังเป็นสมาร์ททีวีที่มีแอปให้โหลดสารพัดสารเพไม่ว่าจะเป็น YouTube
นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นรีวิวตัว Vision S นะฮะ
Netflix ที่เรา
นี่ก็มาแล้วนะครับมันจะ delay นิดนึงนะครับเพราะว่าเน็ตมันช้ามันก็จะโหลดแต่ว่าถ้าเน็ตใครเร็วๆก็ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะในส่วนตัววิธีการใช้งานในส่วนตัวแอปพลิเคชัน Smart Tube นะครับลงบนในส่วนตัว Mi Stick นะครับหรือว่าใครใช้ Android TV อื่นๆ หรือจะเป็นในส่วนของตัวกล่องที่เป็น Android Box ก็สามารถที่จะติดตั้งลงไปได้นะครับคลิปผมเคยทำไว้หลายคลิปก็ย้อนกลับไปดูได้นั่นเองครับมีทั้งติดตั้งลงบน Smart TV โดยตรงนะครับมีติดตั้งลงบนกล่องที่เป็น True ID Box แล้วก็อันนี้เป็นของ Mi Stick นั่นเองนะครับก็เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ